ถนอมของพมนะคะพมเสริมพลังสร้างโอกาสพัฒนาคนทุกช่วงวัยนะคะครบรอบ
ครับ
ยี่สิบ ปี จะเป็นอย่างไรไปคุยกับท่านอนุกูล ปิดแก้วนะคะอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการท่านอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจิมมี่คุณถนอมครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านอธิบดีอนุกูลนะครับที่จะดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงพัฒนาสังคม กระทรวงพัฒนาสังคมและสวัสดิดูที่ลืมชื่อ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ค่ะ
และความมั่นคงมนุษย์ครับท่านครับขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับท่าน
ขอบพระคุณ
ค่ะยินดีด้วยนะค
ครับ
ครับ
ะ
เออเพราะว่าที่ผ่านมาพม.ก็ได้ดูแลบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างทุกทิศทั่วไทยเลยทีเดียว
อืม บทบาทเยอะมากใช่ค่ะ
นะครับมีศกโฆษกกรมของพี่อุเทนนะ
อืมใช่ค่ะเข้าสาย
ก็ช่วยทำหน้าที่เป็นสื่อกลางข้อต่อรับเรื่องมาส่งต่อรับเรื่องมาส่งต่อไปแก้ไขช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ในโอกาสนี้ทางพม.มีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็เรียน คุณถนอมนะครับคุณจิมมี่พี่น้องประชาชนว่าที่รับฟังรายการ NBT ร่วมใจอยู่นะครับว่างาน ยี่สิบ ปีพม.เสริมพลังสร้างโอกาสพัฒนาคนทุกช่วงวัยนะครับ เป็นกิจกรรมที่จัดงานเพื่อแสดงการดำเนินงานที่เราช่วยเหลือประชาชนมาตลอด ยี่สิบ ปีนะครับนับแต่การปฏิรูประบบราชการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จริงๆก็คือถ้าย้อนกลับไปกรมยังเคราะห์ตั้งแต่ปรัชญาในการช่วยคนจาก เพื่อที่จะตั้งแต่กรมยังเคราะห์ตั้งแต่ สองสี่แปดสาม ก็ แปดสิบสอง ปีครับ
ครับ
นะครับก็มีกิจกรรมเป็น สามสี่ส่วนนะครับในส่วนแรกเป็น เรื่องของการแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจนะครับที่เกี่ยวกับกระทรวงเช่นในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้ใช้ กลยุทธ์นะครับกุศโลบายจากแดนฝิ่นสู่ถิ่นกัน กาแฟนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องชนเผ่านะครับเปลี่ยนแปลงการปลูกพืชมา จาก ฝิ่นมาเป็นกาแฟนะครับก็จะมีเรื่องกาแฟเรื่องหญ้าแฝกนะครับเป็นพัฒนาการต่างๆหรือนวัตกรรมอะไรต่างๆก็ก็จะมีเรื่องของในส่วนแรกนะครับเป็นเป็นเรื่องของพระราชกรณียกิจส่วนที่สองเป็นเรื่องของเวทีกลางครับ
ครับ
ก็เป็น ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับมาทำ เอ็ม โอ ยู เช่นอาหารที่จะเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ต่างๆนะครับความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาคนเรื่องเด็ก เรื่องสตรีและครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับการอาชีพต่างๆอันนี้เป็นเรื่องความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนที่สามเป็นเรื่องของการแสดงนิทรรศการและผลงานด้านการพัฒนาคนทุกช่วงวัย นะครับเป็นเรื่องของการนำเสนอเช่นเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับมีเข้ามาจองบ้านการเคหะ นะครับพัฒนาการเรื่องของที่อยู่อาศัยที่พชทำเรื่องบ้านมั่นคงบ้านพอเพียงหรือบ้าน ในส่วนของผู้สูงอายุคนพิการจะเห็นว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้รับบริการต่างๆเข้ามาแสดงในงานนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของเชื่อมโยงไปกับเรื่องของวันที่อยู่อาศัยโลกในวันที่สามเพราะว่างานเนี่ยเราจัดตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน
ค่ะ
ไปห้าวันครับยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่งตุลาสองตุลาแล้วก็สามตุลาซึ่งเป็นตรงกับวันสถาปนากระทรวงนะครับก็จะจัดวันกัน อ่าห้าวันจัดงานห้าวันแล้วก็วันที่สามไปตรงกับวันที่อยู่อาศัยโลกนะครับที่จัดเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับในส่วนที่สี่นะครับเป็นเรื่องของเป็น ผลงานด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นการ ศิลปะดนตรีวัฒนธรรมอาหาร ที่กลุ่มเป้าหมายของเราได้ช่วยเหลือหรืออพมหรืออาสาสมัครที่ช่วยคนไร้บ้านนะครับช่วยเรื่องของคนไร้ที่พึ่งผู้สูงอายุประสบปัญหาความยากลำบากอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็ภาพรวมๆก็เพื่อที่จะนะครับเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับแฟนรายการ
ค่ะ
NBT ร่วมใจเข้ามาดูผลงานที่กระทรวงพม.ร่วมกับภาคีทุกภาคส่วนและสื่อมวลชนเนี่ยได้รังสรรค์งานให้กับพี่น้องประชาชนในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับว่ามีกิจกรรมมากมายนะครับรวมถึงกิจกรรมเรื่องของ ผลผลิตนะครับของชนเผ่าเรื่องกาแฟพันธุ์ต่างๆแล้วก็มีมีกาแฟมาทานกาแฟฟรีมีกิจกรรมมากมายครับกิจกรรมเด็กเยาวชนอะไรต่างๆก็อยากจะเชิญชวนนะครับเชิญชวนคุณถนอมคุณจิมมี่ด้วยนะครับห้าวันนี้ก็อยากจะให้แวะเข้ามามาทานกาแฟที่กระทรวงพม.ครับ
ค่ะ
ครับจัดที่กระทรวงพัฒนาสังคมที่สะพานขาวใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราหนึ่งลดค่าใช้จ่ายนะครับในภาวะอย่างนี้ก็เลยใช้พื้นที่กระทรวงเลยครับเข้ามาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นำท่านเข้าไปในจุดต่างๆแล้วก็เข้ามามีกิจกรรมถ้าเหนื่อยก็แวะเข้าไปพักตามห้องผู้บริหารต่างๆเข้าไปที่ห้องอธิบดีกรมพัฒนาสังคมห้องปลัดกระทรวงเพื่อที่จะพักผ่อนได้หมดเลยนะครับเราเปิดกระทรวงให้พี่น้องประชาชนเข้ามาครับ
ครับ อื
ค่ะ ดีจังเลยกิจกรรมดีๆนะพี่ถนอม
ม ครับเริ่มตั้งแต่วันนี้
นะคะ
ยี่สิบเก้ากันยายนถึง
วันนี้
สาม ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
ครับ
สามารถจะเข้าไปเยี่ยมไปชมไปดูนิทรรศการอะไรต่างๆเหล่านี้หรือแม้กระทั่งจะไปจองบ้านมั่นคงนะครับซึ่งของการเคหะอยู่กับกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยครับท่าน
ครับใช่ครับ
อืม
ครับได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับทุกวัน
ครับ
ครับห้าวันตั้งแต่วันนี้ฮะถึงวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ครับ
อ่า อืม
ค่ะ
ท่านครับเอ่อถ้าที่เราได้ติดตามบทบาทการช่วยเหลือของพม.นะครับกับประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เปราะบางนะครับ
อืม
ถ้าถ้าพูดถึงว่าแนวคิดของท่านอนุกูลนะครับเราจะทำยังไงที่จะคือที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นว่าการช่วยเหลือเนี่ยนะครับมอบถุงยังชีพแล้วก็ดูแลแล้วก็เหมือนกับว่าเราต้องปล่อยมือเขาละว่ามีคนอื่นต้องช่วยต่อไปต่อไปแต่เราจะทำยังไงที่จะช่วยให้เขาสามารถที่จะ ตั้งตัวตั้งหลักแล้วก็ไปต่อได้ด้วยตัวเองเนี่ยหลักคิดตรงนี้ของพม.เราทำยังไงต่อครับท่านครับ
ครับจริงๆเรื่องทีมงาน ยี่สิบ ปีก็เป็นเรื่อง มุมมองที่คุณถนอมให้ข้อสังเกตนะครับก็คือเสริมพลังสร้างโอกาสพัฒนาคนทุกช่วงวัยก็คือเราต้องมุ่งที่ให้เขามีงานทำแต่ว่า
ครับ
กลุ่มคนเปราะบางเนี่ยก่อนที่จะมีงานทำหรือว่าสร้าง รายได้ให้กับครอบครัวตัวเองได้เนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดต่างๆนะครับข้อจำกัดเรื่องคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมพลัง การเสริมพลังที่ให้เขามีคุณภาพชีวิตมีพลังใจนะครับโดยมีอาสาสมัคร นะครับเป็นคนเชื่อมนะครับเรามีโครงการหลักสำคัญก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตรายครัวเรือน นะครับอันนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับการแก้จนของรัฐบาลคือเมื่อก่อนเราจะช่วยคนก็มี สองพัน บาทเราลงไปช่วยนายกแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้ประเมินทั้งครอบครัวว่านายกนี่มีลูกเล็กอยู่หรือว่ามีคนพิการอยู่ในบ้านวันนี้เราทำงานรายครัวเรือน
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ค่ะ
รายครัวเรือนเพื่อที่จะประเมินทั้งครอบครัว และเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะ แปรเปลี่ยนข้อจำกัดเช่นเพิ่มทักษะประเมินแล้วคนในครอบครัวไม่มีงานทำก็ไปเพิ่มทักษะหรือเด็กเล็กยังไม่ได้เข้าศูนย์เด็กเล็กในการเรียนการ นะครับก็จะส่งเชื่อมต่อกับกระทรวงศึกษาธิการหรืออปทให้เด็กได้มีโอกาสหรือคนพิการยังไม่ได้บัตร
ครับ
นะครับผู้สูงอายุยังไม่ได้เบี้ยยังชีพเหล่านี้นะครับเราจะต้องเชื่อมให้คนในครอบครัวทั้งระบบและเรามีสมุดพกครับซึ่งเป็นนวัตกรรม นะครับสมุดพกก็เหมือนสมุดที่เราไปโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ที่เป็นต้องการให้เห็นว่าแต่ละครอบครัวต้องเติมอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เติมอะไรเข้ามาบ้างแล้วแล้วก็ ซี เอ็ม ก็คืออาสาสมัครอพมนะครับร่วมกับนักสังคมสงเคราะห์ใน ท้องพื้นที่นะครับที่จะเชื่อมกันประเมินว่าแต่ละครอบครัวยังต้องเติมอะไรหรือว่าเสริมพลังอะไรเพิ่มทักษะอะไรนะครับแก้ปัญหาข้อจำกัดการเข้าถึงสวัสดิการด้านไหนบ้างเพื่อที่จะให้ครัวเรือนนี้ผ่านความยากจนหรือสามารถแก้ปัญหาความเปราะบางในครัวเรือนนั้นๆได้ครับ
ค่ะ
อืมคือสุดท้ายปลายทางก็คือให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่ใช่ครับ
พึ่งตัวเองได้อย่างแท้จริงใช่ไหมครับทางยกเว้นว่าเขาไม่ไหวจริงๆก็ต้องสงเคราะห์ไปก็ต้องไปอยู่ในสถานสงเคราะห์
ค่ะ
ก็มีอยู่บาง
ก็ค่อยว่ากันเป็นรายๆไปใช่ไหมครับ
ครับในสถานสงเคราะห์เราก็พยายามที่จะฟื้นกลับให้สู่ครอบครัวอย่างเช่นคนไร้ที่พึ่งนะครับเราก็ไปทำงานร่วมกับที่พอเราฟื้นฟูเข้ามาแข็งแรงก็ทำร่วมกับเอกชนนะครับมาเช่นรับจ้างดูแลสวนในกทมอย่างเงี้ยครับคือเราคิดว่าพยายามที่จะเข้ากับครอบครัวชุมชนในที่สุดเว้นไว้แต่มีข้อจำกัดจริงๆถึงจะอยู่ในสถานสงเคราะห์ครับ
ครับ ครับผมเวลาเหลือสักสองนาทีครับท่านครับขออนุญาตฝากการบ้านท่านอนุกูลนิดหนึ่งครับท่านครับผมเชื่อว่าท่านทำอยู่แล้วที่ผ่านมานะครับแต่ว่าจากที่พวกเราได้เจอกับปัญหากลุ่มเปราะบางที่ผ่านช่องทาง
ค่ะ
NBT มาโดยตลอดเนี่ยนะครับท่านครับ คนที่เกิดในประเทศไทย นะครับพ่อแม่เป็นคนไทยพ่อแม่มีบัตรลูกไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
อืม
นะครับหรือบางคนเนี่ยเคยทำบัตรแต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆของแต่ละคนด้วยความยากลำบากนี่แหละ
ค่ะ
ทำให้ไม่ได้ต่อบัตรประชาชนก็กลายเป็นคนที่ไม่มีบัตรประชาชน
ครับผม
อืม
หรือคนที่ทั้งครอบครัวไม่มีบัตรประชาชนเลยเกิดและโตในประเทศไทยกลายเป็น
ครับ
ค่ะ
คนที่ไม่มีบัตรเลย
ใช่
ซึ่งผมเข้าใจว่าที่ผ่านมากระทรวงพมได้ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยที่จะพิสูจน์อัตลักษณ์พิสูจน์บุคคลที่จะเพิ่มชื่อหรือจะทำให้เขาจะได้มีบัตรประชาชนเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลืออย่างที่ท่านอนุกูลว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้เรามีนโยบายมีแนวคิดยังไงครับท่านครับที่จะช่วยคนเหล่านี้ครับเพราะว่ายังมีอยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียวครับที่ยังเข้าไม่ถึงบริการและสวัสดิการจากรัฐเพราะเพียงว่ายังไม่ได้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์เพราะไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยครับ
ครับตอนนี้ก็จริงๆกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองนะครับก็มีนโยบายร่วมกับเราเราเข้าไปสแกนคนเหล่านี้นะครับที่จะให้มีเลขสิบสามหลักแล้วก็เป็นการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอะไรต่างๆก็ทำร่วมกันอยู่นะครับในมันเป็นสองส่วนนะครับส่วนพื้นที่สูงก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นชนเผ่าบางทีก็เป็นคนไทยแท้ๆแต่ว่า ข้อมูลก็ยังไม่เรียบร้อยอาจจะไม่เข้าถึงการสื่อสารนะแล้วเราทำโดยมีศูนย์ ราษฎรพื้นที่สูงสิบหกจังหวัด นะครับในส่วนของ ในพื้นที่ปกติของทั่วประเทศไทยเรามีศูนย์ คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับอันนี้เราจะทำร่วมกับกรมการปกครองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแต่ว่าเราเฟสแรกเราเริ่มที่สถานสงเคราะห์ก่อนในสถานสงเคราะห์ก็พบอย่างที่คุณถนอมพูดมีนะครับมีพี่น้องประชาชนที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยที่สุดแล้วก็ก็คือคนไทยแต่ว่าเอกสารสิทธิ์แหล่งต่างก็ยังต้องสืบค้นต้องพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแหล่งต่างกันก็ต้องมาช่วยกัน เคลียร์ตรงนี้ร่วมกันกับกรมการปกครองครับ
อืมโดยเฉพาะ
ค่ะ
มี
ค่าตรวจ ดี เอ็นเอ
ครับมี
ครับท่านครับค่าตรวจ
อืม
มีมี
ดีเอ็น เอ ที่ค่อนข้างแพงอืมจะทำยังไงที่
ค่าใช้จ่าย อืม
ที่จะได้รับการสงเคราะห์ตรงนี้ไปด้วยได้เป็นไปได้ไหมครับท่านครับ
คือค่าตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็เป็นอย่างเรื่องเด็กเนี่ยเราทำได้นะครับเด็กที่อยู่ในแต่ละพื้นที่โดยผ่าน ของ กองทุนคุ้มครองเด็กแต่ว่าในส่วนอื่นถ้า พิสูจน์ก็คือตอนนี้ใช้พิสูจน์แนวทางของกรมการปกครองเนี่ย พิสูจน์การเป็นการอยู่ในพื้นถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็สามารถเป็นไปได้ส่วนการ ดี เอ็น เอ ต้องหารือกันอีกหลายส่วนนะครับเพราะเป็นค่าใช้จ่ายที่ในมุมของสาธารณสุขก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าเนื่องจากว่ามันมีคอสที่สูงแต่ว่า
อืม
ก็รับฟังไว้นะครับว่าว่ามันเป็นปัญหาหนึ่งว่าในการตรวจ ดี เอ็น เอ แต่การพิสูจน์เรื่อง ดี เอ็น เอ เนี้ยก็เป็นเพียงส่วนเดียวนะครับท่าน
ครับ
เพราะว่าสำคัญ
ค่ะ
ว่าการการประเมินสภาพแวดล้อมการเป็นอยู่ที่แท้จริงมันก็จะมีสามารถพิสูจน์บุคคลได้จำนวนมากขึ้นเดี๋ยวนี้ครับ
อืมได้ครับท่านครับเดี๋ยวไว้มีเวลามีโอกาสนะครับจะได้ประสานกับท่านอย่างต่อเนื่องนะครับท่านครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณท่านอนุกูลปีดแก้วนะครับอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ค่ะ
ว่าที่ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ คุณครับคุณถนอมคุณจิมมี่
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ